ไหวปะไหวปะไหวปะต้องกันให้ไหวนะ น้องแพม น้องแพมกันให้ไหว
กันกันอยู่พี่กัน
เออกัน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 
กันอยู่กันอยู่พี่
กันกันกันน้องแพมกันให้ไหวกันให้ไหวเดี๋ยวพี่จะทำภารกิจแค่นั้นแหละ
เออกันเออเออเออพี่เออทำเลยพี่ทำเลยสุดๆเลย
พี่ตามภารกิจน้องแพม
เออทำเลยพี่
<laughs> ของแท้ <laughs> นอนไม่หลับแน่ฟองข้าม <laughs> ฝันร้ายคืนนี้บอกเลย <laughs> แค่นั้นแหละ ฝันร้ายฟองข้ามฝันร้าย ฝันร้ายแน่
ฝันร้าย
<laughs> ฝันร้ายแน่พี่บอกเลย
ฝันร้ายไปพี่ต๋องบ้าง
<laughs> ฝันร้ายพี่บอกเลยขอข้ามอ่ะ
พี่ต๋องได้คอนเทนต์แล้วพี่ต๋องเอาไปตัดนะช็อตเนี้ยเอาไปตัดนะพี่
สกอร์ไม่นับคนจริงวัดกันที่ป้อม
ฝันร้าย
พี่เอาไปตัดนะพี่อย่าลืมนะ
โอเค
ต๋องต๋องกับอะไรนะ พี่ต๋องกับฝันร้ายของฝั่งตรงข้าม ต๋องมากับฝันร้ายของฝั่งตรงข้าม ฝันที่ไม่อยากฝัน